สวัสดีครับ WeHome ในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสอบถามความคิดเห็นของคนในพื้นที่กันนะครับ ว่าในช่วงที่มีการเติบโตสูงของทั้งโครงการบ้านจัดสรรและคอนโด ภายในบริเวณนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกและความคิดเห็นกันอย่างไร รวมถึงในด้านของชีวิตทรัพย์สินและความปลอดภัยด้วยว่าเขา รู้สึกยังไงกันบ้าง ไปติดตามชมความคิดเห็นกันครับ
รู้สึกว่าก็ดีขึ้นค่ะ ความเจริญเติบโตในเมืองก็เพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะ ผู้คนก็เยอะขึ้น การค้าขายก็ดีขึ้น การค้าขายก็ดีขึ้น กลายเป็นเมืองขึ้นมา ตอนนี้คอนโดหมู่บ้านจัดสรรเยอะมาก ในในถนนบางนาตราดเนี่ยค่ะ
แล้วในด้านของชีวิตทรัพย์สินความปลอดภัยในบริเวณนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ก็จัดอยู่ในความใช้ได้ ตำรวจก็เยอะอย่างอย่างอย่างเช่นเนี่ยหน้าเนชั่นเนี่ยตำรวจเขาก็มาเยอะเอ่อแล้วถ้าในหมู่บ้านจัดสรรก็ควรจะมีรปภ ที่คอยดูแลการเข้าออกของแต่ละบุคคล เอ่อ
บริเวณนี้ก็รู้สึกว่าปลอดภัยดีนะ
ตอนนี้ที่มีการเติบโตสูงของโครงการบ้านและคอนโดเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ดีนะครับ มัน ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น เพราะว่าคนก็จะมาอยู่ย่านนี้เยอะขึ้น ส่วน เรื่องข้อเสียก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ เรื่องการจราจร ผมคิดว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นี่คือส่วนดีนะครับ